บัดนี้ เกิดกับตายนายกับข้า ก่อกันมาตลกจอม โอ้ยน้อแม่โอ้ยน้อพ่อเมืองบ่ตายนั้นบ่พ่อแม่นหาได้กะบ่มี นี่ที่น้อเพิ่นยังว่าตายตายนี่ตายไปแล้วบ่ได้ตายเล่น เล่นเห็นพวกดังละครนังน้อแม่น้อ แม่ท้องล้วนเอ้ยแนวโมนั้นใส่หยังก็แสดงกันแต่งเองให้เป็นเรื่อง บาดคุณแม่ท้องล้วนสีสุขนี่แล้ว ตายจนมืดตายจนเสียง เหลืออยู่เพียง แต่สาดเอาแม่เอ้ย แม่เอ้ยแม่ตายจากโลกตายจากเต้าจากของเขาที่แต่งมา แม่เอ้ยแม่มาตายไปแล้วโลดบ่คือตั้งแต่ตอนเจ้าไปข้า ยังมีมือสิกลับมายังมีมือสิปืนตื่น แม่เอ้ยแม่บาดปะไทยเงินเอินเพิ่นไปหาเที่ยวข้าก็ยังคงนอกไว้มา แม่ท้องล้วนเอ้ยคันว่าแม่ไปไหน ยังสิได้กลับมา คันนี้แม่ไปนะยังสิได้กลับบ้าน เกินมาทรมานไอ แนวว่าแม่เฮามาตายบ่มีมือสิเปิ้นเตือน ไปเด้ พอประมวลเอ้ย พอส่วนเอ้ยแม่ของเฮาบ่มีมือว่าสิเปืนขึ้นมาได้ดอกดังหลัง แม่เอ้ยแม่ท้องวันเอ้ย โลกของแม่มาคิดอันตั้งแต่ขัง แม่ ญาติพี่น้องของแม่ มาคิดเห็นตั้งแต่ขันแต่ข้าวก่อนมาทันตายเด้อ เคยอาศัยไพ่เพียงเปิงกันกยันสวย ตั้งแต่ข้าวว่าทันมวยการ งานแมวบ่ขานก่อน้อ อุทัยเอ่ยสมัยเอ่ย บัวไหลเอ้ยมากินนอดเดโนตั้งแต่ก่อนเคยกินข้าวดอกความฟ้าเคยกินปลาดอกความถ้วยเคยกินกล้วยดอกความหมี แม่ท้องล้วนเอ้ยลูกของแม่บ่ว่าสิเป็นประมวลบุญส่วนอุทัยสมัยบัวไหลจิตหอดหลายตั้งแต่กิ่งแต่ลูกแม่ยังเป็นเด็ก แม่เอ้ยแม่ยังบายแพ้ผาดกะผาดมีอยู่มี บัวไหลกินบาเป็น ที่แม่ อังล้วนก็ยังปอน สมัยนั่งสมัยนอนบ่หลับตัวเจ้าก็ยัง กอมอีแม่เอ้ย แม่เอ้ยแม่ถนอมเลี้ยงประมวลบุญส่วนอุทัยสมัยจนว่าใหญ่ ยามลูกแม่นั้นใหญ่แล้วมาไต่จ้อยจากลูกไป นี่ยังปล่อยตั้งแต่พอเกินกับลูกลูกนี่ละไว้ ให้หำละกำลูกว่าเด้น้อ หาความสุขบ่ มี เลยแต่เจ้าตายไปแล้ว ตกกลางเกินลูกกับฝันเห็นหน้า กลางแม่นมา ลูกกะเบิ่งตั้งแต่ลูกแม่ท้องล้วนเอ้ย แม่เอ้ยแม่ลูกของเจ้านั้นแม่ ลูกผู้ใหญ่ลูกผู้กลางยกมาจูบข้างขวา สมัยบัวไหลยกลูกแม่ขึ้นมาจูบข้างซ้ายบ่ายแล้วก็เราบ่อยากวาง ในแม่นี่พอเกินกับลูกลูกคิดฮอดเจ้าหลายจังได้พาลูกสาวลูกเขย ลูกชายลูกสะใภ้ได้สร้างอุทิศส่วนกุศลหา ให้แม่มา น้องรับกส่วนบุญนำด้วย ว่ามาเด้อ ว่ามาเด้อแม่ท้องล้วนสีสุขเอ้ยแม่นว่าวิญญาณเจ้า เนาเรียนน้อยกะตาม ยาอีแม่เอ้ย แม่เอ้ยแม่อยู่หน้าโลกเหลือปากป้ายโตเจ้าดอกรับปัง ว่ามาเด้อ มาเด้อ แม่ท้องล้วนสีสุขเอ้ยแม่นวิญญาณของเจ้า มาทางกำแดนไหนก็ตามสร้างอีแม่เอ้ย แม่เอ้ยแม่มาบ่เห็นรูปร่างดอกพงเสื้อกะบ่เตรียม เด้อว่าในแม่นี่เป็นมือแม่นมาใจ แนวใดใดพอเกินกับลูกลูกของเจ้าก็ได้หามาคบกันแต่งมารอทาน ว่ามาเด้อ อีพ่อ อีแม่เอิ้นใส่กันแน่เด้อ มาเด้อแม่ท้องล้วนเอ้ย โอ้ยน้อแม่ในแม่นี่กันแม่มาฮอดแล้วแม่ก็อย่าได้ย่านในเดินผ่านมาทางไหน อย่าไปมัวเมาลอกกันโยตามใส่หัว อย่าไปมัวเมาเล่น น้ำตาเวนมัน สิคำเด้อแม่เด้อ แม่ท้องล้วนเอ้ยมาฟังเทศฟังธรรมน้ำพวกลูกและเต้ากันของเจ้าอย่าอยู่ดน แม่เอ้ยแม่กันจะมาหอดน้ำให้เจ้าไตกว่ามาเด้อละแม่กันจะมาหอดให้อย่าไปสนมนป่ายาคา ขันจะมาทางหน้าอย่าไปสนมนป่าเขา แม่เอ้ยแม่ไอ้แม่มารอกินข้าวบ้านข้าวลูกสาวน้อยบ่ไหลนางลูกเจ้าแต่ง แม่เอ้ยแม่อยากกินออมอยากกินแกงแนวใดเด้ลูกไส้ใหญ่ลูกไส้กลางลูกเคยใหญ่ลูกเคยกลางลูกเคยลางลูกสาวผู้น้อยกายกูสู่แนว ในแม่นี่ดวงวิญญาณแม่ต้องล้วนก็สิมาดอกถึงแล้ว เสียงแซวแซวญาติพี่น้องกระสมเสินลูกของเรา ลูกซ้ายลูกไข่ลูกสะใภ้ลูกเขยลูกสาวกำลังลุกขึ้นหาไฟมาผูกแขนไปเด้น้องอีพ่อเอ๋ยอีแม่เอ๋ย ในแม่นี่เอาไฟมาคล้องแขนหลวงพ่อไว้เป็นตัวแทนกันเด้อแม่เป็นตัวแทนที่แม่ท้องล้วนพวกปนหมดหมอดเมียนกันตายเต็มนอกจากป่า ป่าวอนอกันไม่มาถึงแล้วก็สิไหวพระพรแก้วพระพรใส่เบิ่งจักหน่อยสิไหวในอีแม่ล้วนผู้เล่าหมดหมอดเมียนกันไปแล้วว่าเต่ามาสาธุเด้อเด้อละแม่กันแม่นเจ้าตกทุกข์ไกลพ้นจากทุกข์ดอกนี้เด้อ กันไม่แม่ถึงสุขไกลสุขยิ่ง ยิ่งกระสมดังใจปองให้ได้ไปเมืองแม่นโอ้ ย สู่สวรรค์บนฟ้าเทวดามาล้อมกันเป็นแถวทันทีบุญจะมีมากล้นกุศลสร้างจึงเป็นหลายแม่ท้องวันเอ้ยศาสตร์ที่มาไว้หน้าพระสิอ่านลงมาโปรดกันไม่โทษเจ้าบ่มี ก็มาเป็นเมียของอีพ่อเกินแล้วมาเป็นแม่ของลูกเต้าดังเขาแน่เด้อเจ้า หนึ่ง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 เอ แม่ เอ้ย หมดแล้วไปพอสิผูกแขน กันหมดแล้วก็สิเศร้าเด้อกับท่านหมดกะถ่าอยู่เฝ้ามาเด้อ โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยน้องเอ้ย นอน อาไว้พ่อในคุณแม่ ท้องล้วนเรียบร้อยสิแถมไม่พ่อเกินเบิ่งกันนะตลอดลูกและเต้ากันของเจ้ากระดังกัน สาธุเด้อพ่อเกินเด้อการทำบุญมือนี่ไก่ซาตึง ตึงกะให้ดังปง ปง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 ดังปงปงฟ้ากระดังในเมืองไทยแน่เด้อได้ยินเสียงดังไก่กระดังเสียงสายฟ้าให้พระลาน้ำโยกุศลโซโลกทรงสมประสงค์ทุกด้านกันดีได้ดอกดังไม้ ลูกของคุณพ่อเกินคุณแม่ท้องล้วนนอนความจะพันพ่อเพพายพวกโมเจ้านอนงายจะพันละพ่อเพเป่าตึงมือเจ้ากระเป๋าเจ้าล้วน แต่ง โอ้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  แล้วพี่น้องนั่งอยู่นี่ก็คือดังเดียวกันเดเมเด้อผู้เป็นท่านไปแล้วให้ไหลขึ้นไหลกว่าเก่าผู้เป็นท่านบาทหนึ่งก็ดีท่าน20 บาทก็ดีผู้เป็นท่าน100 บาทก็ดี หรือผู้บ่ท่านได้ท่านก็ดีหรือผู้เริ่มเงินยืมเงินน้ำหมูมาทานก็ดี ยืมกันแล้วก็คืนเงินให้กันแน่ สาธุจะให้ได้ถามด้วย ถ้าจีถามมาแล้วถ้าเธอบัจวาดิ อ้าวน้อแม่กันแม่เจ้าท่านบาทให้ไหลขึ้นโพลาสาวแม่สาธุ อันโยมแม่โยมพ่อบ้านน้อยโอบนท่านเศร้าให้ไหลเข้าเป็นรอยสาธุ แม่เอ้ยแม่กันพอได้ท่านลอยให้ไหลเข้าเป็นพันสาธุ เมื่อนี้พอท่านเงินพันมาท่านมีจากคนอยู่ คิดต่อลูกอีแม่ท้องล้วนพอเป็นเจ้าภาพนั่งใจไล่อยู่นี่พ่อสิได้บ่แบ่งพันเอา ไอ้จิใจก็กันละบาลูกอีแม่เฮานี่ ลูกไผ่ก็ได้ลูกไส้ก็ดี ลูกสาวลูกเขยก็ดี ลูกในเปียง บ่มีที่แบ่งพันผู้ใดมีกระจกออกมาก่อนกระเด็ดจะงานกันเอาล่องเบิงนั่งเบิงสละ แม่เอ้ยลูกเจ้าน่ะกำลังจกได้แม่เด้อถ่าซะก่อนแม่ ลูกไผ่หรือลูกสาวกับบ่จักดอกลูกไผ่แต่แท้ละให้มา บัดนั้นจังคอยเอาน้ำกันกระเด็ดตัวเจ้าสิยากหยังนั่งสักลากอยู่นั่นถือพวกละร้อยท่านตัว โอ้ยถ่าอยู่เด้อ แม่เอ้ยผู้ใดผูกแขนเจ้าผู้ละร้อยละร้อยก็ดีดอกแม่แต่ว่าผูกแขนพันเดียว ผูกผู้ละพันกับพันก็ดีละ เจ้าเฮ็ดไว้ให้อันไหนก็มีแต่เจ้าแนวเดียวตัว บัดให้อีแม่ มาผูกแขนผู้ละเศร้าละเศร้า อีแม่ท้องด่วนรับบ่ได้ ป้อนลงนี่เมื่อเดือนพี่ โอ้ยเนาะแม่ลูกของแม่บ่ได้ผูกตั้งแต่ปลาย ผูกเงินน้ำโยดอกแม่ เงินพันนี้ผู้ขาเสียบ่ใส่ดอกสิไปอัดกรอบไป มางวดหน้าก็จะมาอ้างนี่แหละเด้อลูกอีแม่ต้องล้วน ท่านน้ำแม่มาสันเด้อ สัญญานะ บัวไล อ้าวเนาะแม่เมื่อนี้ลูกของแม่ตกทุกคนเด้อท่านมาเมื่อนี้จำกันแล้วผูกแขนแม่กะหักแล้ว คิดหอดแม่เฮาหลายบายจะตังมาทาน ละว่าเงินคำแบ่งเพิ่นได้เอามาให้เป็นปัจจัย 3,000 บาทแม่นบ่ ถ้ามาดนั่นกะพันถ้ามาดนี่กะพันแม่นบ่ ถ้ามาดนี่ห้องแอกแอกก็ได้พันน้ำหมูโอ้ย จักว่าจังซี่ข่อยผู้อื่นเป็นผู้ว่าสักกะไข่ข่อยเมื่อย อันผู้ว่าก็ได้จักสองเนี่ยกะไข่เนาะแม่นบ่พอสวัย อ้าวท่านเท่าไหร่กะบ่ว่าดอกแม่จ๋า ท่านไปแล้วจะได้บกเกินหาดจะได้ขาดเกินวังสัพพะกะลังอะไรเต็มดอกดังเก่าให้บุญคนเอี่ยมแม่ท้องล้วนนี่ตุ้มโลกเต้ากันไปนาโยสำบาย แม่เอ๋ยแม่ไว้พรให้ลูกเจ้าแน่ยามมาโลกหมู่เจ้าทำกันค้าหากำไรไก่ได้ง่ายง่ายดอกแม่เด้อ ขายเป็ดย่างไก่ย่างสตางนั่นในลังโฮมขายขนมข้าวต้มผัดปีแตงโมที่กระโปงขนมปังกระตัวกระเด็กกระเด็กก็เอาจีกันละต้องละขายใส่หน้านี่ขาเสียไหมเงินในไหล ลื่นลื่นลื่นข้าวทองเจ้าโพละแสน200,000 300,000สาธุ สี่สอง แน่เด้อ หนึ่งเอาละเนาะเนาะแม่มือนี่จังมาสมควรแล้วเนาะได้ดีก็ได้ว่าสิได้ลาพวกพี่น้องกันงานหนาพนังรออาจจะมีงานหนางานหลังมา โอ้ยให้โทรหา จานสำรองแน่เด้อแม่เด้อ หรือว่าซั่นเบิ่งยูทูบก็ได้ เบอร์กะอยู่หั่นกะละอีได้อีแม่ เบอร์มหาช่วงโชติ จิรวัฒนาเมธี เบอร์อาจารย์สำรองกากมีแต่ว่าบ่ขึ้นง่าย โดนๆ ก็จั่งขึ้น โตเจ้าผัดบ่เห็น คันว่าซั่นเอากระดาษกับปากกามาเด้อแม่เด้อ สิมาเขียนมาโน้ต สิบอกเบอร์โทรไว้ คันบ่ซั่นโทรศัพท์ก็ได้ยกขึ้นมากดกดกดนำ ยามฉันบอก กดครบแล้วก็โทรออกแน่เด้อ โทรออกแล้วก็เมมไว้ดอกแน่เด้อ ผู้ลางคนผัดสงสัยว่าสิเมมไว้ไส ผัดสิว่ากับเมมไว้โทรศัพท์นั่นล่ะแม่ เมมไว้ว่าจั่งใด อ้าว ก็เมมไว้ว่านี่แม่นเบอร์พระอาจารย์สำรองว่าซั่นตั๊ว แต่ขอร้องอย่างหนึ่ง ขอร้องหยังบัดนี้ ขอร้องห้ามเมมไว้ว่าเบอร์ที่รัก มันสิยากโพอยู่เฮียน ครับ ไปนี่หาลางเทื่อผัวตรวจโทรศัพท์ซั่นดอกว่า เบอร์บักใดอยู่เนี่ย อ้าว กดเอา จดเอาเด้อ เบอร์โทรอาจารย์สำรอง บ่ไรแม่กับบ่ทันทวนใหม่เด้อ โทรเด้อแม่ โทรโลดแม่ โทรเดี๋ยวนี้ก็ได้ โทรเด้อแม่ หรือสิโทรยามเช้าดอกยามแลงก็บ่ว่า จารย์สำรองก็สินั่งรับตอน คอยถ้ารอรับสาย ฮัลโหล ไผโทร มาเป็นจังซั่นฮะนี่ ไป มันระบบสั่น <laughs> ไผโทรมาน้อง แม่เอ้ยแม่ บัดนี้จั่งมาสมควรแล้ว สิลาไลไปก่อน ลาก่อนเด้อ ญาติพี่น้องนอกน้ำ จั่งพบกันแล้วล่ะนา ศรัทธาโยม โอ้ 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 โอ้ย นา โอ้ย น้อย น้อม น้อม